Roithai Idea
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญาในรอยไทยไอเดียครับภารกิจลาก่อนคอเลสเตอรอลวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสที่จัดจ้านและความจัดจ้านนี่แหละครับที่จะทำให้คอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันเผาผลาญออกไปวันนี้เมนูที่แอมจะเสนอนะครับนั่นก็คือต้มยำปลาช่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นตั้งหม้อไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำรอยไทยต้มยำน้ำใสใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับหมดกล่องเลย ใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับน้ำหอมแดงนี่นะครับเวลาถ้าเรานะครับต้มให้มันเดือดพร้อมน้ำไปด้วยเนี่ยน้ำมันจะหอมมากกว่าเดิมครับใส่ปลาช่อนลงไปครับแต่ว่าห้ามคนน้ำเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้น้ำแกงเนี่ยเหม็นคาวปลาครับ ถ้าเนื้อปลาขาวเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าสุกแล้วครับ ใส่ผักชีฝรั่งครับใส่พริกขี้หนูที่ทุบแล้วนะครับเป็นเม็ดๆเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันครับค่อยๆเรียงปลาลงไปครับ เราก็ตักพริกครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผักชีฝรั่งครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มยำปลาช่อนเป็นยังไงบ้างครับสีสันจัดจ้านพอหรือยังครับคุณผู้ชมและพริกเนี่ยแหละครับจะไปเผาผลาญคอเลสเตอรอลได้อย่างดีเลยครับครั้งหน้านะครับแอมจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามในรอยไทยไอเดียสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Roithai Idea
Ampolfood.